สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะมาพูดถึงหัวข้อที่ว่า ซิกแพค จำเป็นไหม ผมเป็นคนหนึ่งนะครับที่มี ซิกแพค เหมือนกันก็เลยคิดว่าน่าจะพูดอะไรแบบนี้ได้ แต่ก่อนที่เราจะไปพูดถึงเรื่องว่า ซิกแพค เนี่ยมันจำเป็นไหม เราต้องมาดูปัจจัยที่ทำให้คนเรามี ซิกแพค ก่อนนะครับว่ามันมีอะไรบ้าง ซึ่งปัจจัยหลักๆเนี่ยมันก็มีอยู่ 2 หัวข้อนะครับ ปัจจัยอื่นผมไม่รู้ ปัจจัยแรกนั่นก็คือเรื่องของเปอร์เซ็นต์ไขมันนะครับ คือต้องเข้าใจก่อนนะครับทุกคนว่าทุกคนเนี่ยมีซิกแพคอยู่แล้วนะครับ แค่ว่าเราจะเห็นชัดหรือไม่ชัดเนี่ยมันขึ้นอยู่กับเปอร์เซ็นต์ไขมันนะครับ ยิ่งเปอร์เซ็นต์ไขมันของคุณน้อยนะครับ โอกาสที่จะเห็นซิกแพคเนี่ยก็เยอะนะครับ แต่หลายๆคนเนี่ยสาเหตุที่ไม่เห็นซิกแพคนั่นก็คือ อ้วนนะครับ หรือว่าเปอร์เซ็นต์ไขมันของคุณเนี่ยมันสูงเกินกว่าที่จะเห็นซิกแพคนั่นเองนะครับ ซึ่งการที่เราจะทำให้เปอร์เซ็นต์ไขมันเนี่ยต่ำลงได้นะครับ ผมคิดว่าหลายๆคนน่าจะรู้อยู่แล้วนั่นก็คือเรื่องของการ diet กับการออกกำลังกายนะครับผม การจะลดไขมันได้ต้องอยู่ในสภาวะ calorie deficit หรือการ กินให้น้อยกว่าที่ใช้ไปนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นการกินอาหารพลังงานต่ำหรือการ cardio การเล่น weight พวกนี้นะครับ มันจะช่วยทำให้เราสามารถลดไขมันได้นั่นเองนะครับ ปัจจัยที่ 2 นั่นก็คือเรื่องของการออกกำลังกายนะครับ แต่ว่าผมจะเน้นไปที่เรื่องของการ train นะครับ เล่น weight training นะครับ คือกล้ามเนื้อหน้าท้องเนี่ยมันก็เหมือนกล้ามเนื้อมัดอื่นๆนะครับ มันก็เหมือนกล้ามเนื้อ biceps มันก็เหมือนกล้ามเนื้ออก กล้ามเนื้อไหล่นะครับ ก็คือเราต้องเล่นให้มันคล้ายๆกันนะครับ ก็คืออยู่ในโหมดของ hypertrophy นะครับ ไม่ใช่ว่าคุณไปเล่นตามเน็ตนะครับ ที่ซิทอัพ100 ครั้ง ทำท่า burpee กระโดดวิดพื้นอะไรพวกนี้นะครับ คือถามว่ามันช่วยสร้างกล้ามเนื้อไหม มันช่วยนะครับ แต่ว่ามันไม่ได้มีประสิทธิภาพ เท่าการ train แบบธรรมดาปกติครับ แบบพวกท่า cable crunch hanging knee raise อะไรพวกนี้ที่เราเห็นคนออกตามยิมนะครับ ท่าพวกนั้นเนี่ยมีประสิทธิภาพมากกว่าเยอะเลยครับ โอเคนะครับ เรามาเข้าประเด็นหลักของเรากันเลยดีกว่านะครับว่า ซิกแพค เนี่ยมันจำเป็นหรือเปล่า ผมขอแบ่งเป็น 3 กรณีนะครับ อันนี้เอาแบบขอสำหรับผู้ชายนะครับ กรณีแรกก็คือเรื่องการหาแฟนนะครับผม ถามว่า ซิกแพค จำเป็นไหมสำหรับการหาแฟนหาผู้หญิงนะครับ ผมขอตอบเลยนะครับว่า ไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นนะครับผมรู้สึกว่า 20% เนี่ยเป็นผู้หญิงที่สนใจนะครับ ส่วน 80% เนี่ยก็เป็นผู้ชายนั่นเองนะครับ ผมรู้สึกว่าผู้หญิงเนี่ยเขาจะเน้นไปที่เรื่องของบุคลิกนิสัยแล้วก็รูปร่างความสูงที่ไม่ได้เกี่ยวกับหุ่น ขอแค่แบบว่าใส่เสื้อผ้าแล้วดูโอเคก็พอแล้วนะครับ กรณีที่2นะครับนั่นก็คือการถ่ายคลิปลงโซเชียลนะครับ อันนี้ตอบไม่ยากเลยนะครับ โคตรจำเป็นนะครับ ถ้าคุณต้องการที่จะเรียกยอด engage หรือว่าหาลูกค้านะครับ เพราะว่าผมรู้สึกว่ามันเป็นตัวแทนที่แบบว่าคนมาเห็นแล้วเขาจะสนใจนะครับว่าทำยังไงถึงจะมีหุ่นแบบพี่ครับ ทำยังไงถึงจะปั้นหุ่นแบบพี่ครับ อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ผมรู้สึกว่า ถ้า คุณมีซิกแพคนะครับ engagement ของคุณเนี่ยมันจะดีมากๆเลยในโลกโซเชียล ต่อมากรณีที่ 3 กรณีสุดท้ายนะครับ ก็คือการใช้ชีวิตประจำวันนะครับซิกแพคเนี่ยมันจำเป็นต่อการใช้ชีวิตประจำวันไหมนะครับ ผมคิดว่าผมคงตอบแทนคุณไม่ได้แต่สำหรับผมนะ ถ้าใช้ในชีวิตประจำวัน ผมว่า ไม่จำเป็นเลยนะครับซิกแพคไม่มีความจำเป็นต่อการใช้ชีวิตทั่วไปครับ เช่น การทำงาน การขับรถไปทำงาน การเดินอะไรอย่างเงี้ย การทำงานบ้านอะไรพวกนี้ไม่มีความจำเป็นเลยนะครับ เราก็ต้องเข้าใจนะครับว่าซิกแพคเนี่ยการที่คุณจะสามารถมีได้อะมันฟังดูเหมือนง่าย แต่ว่า ถ้าให้ทำจริงมันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นนะครับ คือถึงคุณจะทำได้แต่การที่คุณอยากจะมีซิกแพคตลอดเวลาเนี่ยคุณก็ต้อง keep มันไว้ คุณต้องรักษามันไว้ ซึ่งการจะรักษามันได้เนี่ย คุณก็ต้องกินอาหารแบบพลังงานต่ำๆบวกกับการ cardio อย่างนี้นะครับผม ซึ่งหลายๆคนก็ทำได้แล้วก็ทำไม่ได้นะครับ การกินการ train ของคุณเนี่ยมันต้องมีความสม่ำเสมอ ไม่ใช่ว่าพอคุณมีซิกแพคแล้วคุณจะกินมั่วๆ ออกกำลังกายมั่วๆ เหมือนเมื่อก่อนนะครับ ไม่ได้นะครับ คุณต้องทำให้มันเป็นไลฟ์สไตล์ของคุณนะครับ ไลฟ์สไตล์ใหม่ของคุณ ซึ่งผมต้องขอนับถือคนที่มีซิกแพคทั้งปีนะครับ แบบว่าโอ้โหทำได้ไงนะครับ และอีกอย่างหนึ่งนะครับ ถ้าคุณอยากจะ keep ซิกแพคของคุณไว้นะครับ อย่ากินน้อยจนเกินไปนะครับ อย่าให้เปอร์เซ็นต์ไขมันมันต่ำจนเกินไป ยกตัวอย่างเช่นนักเพาะกายนะครับ ที่เขามี หุ่นที่แบบ lean มากๆนะครับ แบบ 4-5% body fat เนี่ย อันนี้อย่าหาทำที่จะ keep ไว้นะครับ เพราะว่าการที่คุณ keep เปอร์เซ็นต์ body fat ต่ำขนาดนั้นนะครับ สิ่งที่คุณต้องแลกมา มันก็ทั้งเรื่องของอารมณ์ ความหิว ความเครียด แล้วก็ การนอนนะครับ ของคุณมันจะ ตอบสั้นๆว่าเครียดหมดเลยนะครับ นั่นเป็นสาเหตุที่ว่านักเพาะกายเนี่ยเวลาเขา ประกวดเสร็จนะครับ เขาต้องพยายามรับแคลอรี่กลับเข้ามานะครับ ต้องพยายามกินเพื่อให้เปอร์เซ็นต์ไขมันเนี่ยมันกลับมาคงที่นะครับ ฉะนั้นอย่า keep เปอร์เซ็นต์ไขมันที่ต่ำเกินไปนะครับ พยายามให้มันอยู่ในจุดพอดีนะครับ ซึ่งจุดพอดีที่ผมว่านะครับ ก็ประมาณ 12% ถึง 15% สำหรับผู้ชายนะครับ ส่วนผู้หญิงต้องไปดูเองนะครับ โอเค ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับหัวข้อที่ว่า ซิกแพค จำเป็นหรือเปล่า ผมคงตอบแทนคุณผู้ชมไม่ได้นะครับ เพราะว่าความชอบของแต่ละคนเนี่ยมันไม่เหมือนกันนะครับสำหรับผมเนี่ยผมคิดว่าเปอร์เซ็นต์ไขมันประมาณนี้มันกำลังโอเคเลยสำหรับผม 12-15% นะครับตอนนี้ เพราะว่าผมไม่ได้มีแผนว่าจะไปประกวด ไม่ได้มีแผนว่าจะไปถ่ายแบบอะไรพวกนี้นะครับ ผมรู้สึกว่าผมรู้สึกดีนะครับที่แบบว่าหุ่นมันประมาณนี้ ผมรู้สึกว่าหุ่นประมาณนี้ของผมเนี่ยมันโอเคแล้วนะครับ มันไม่จำเป็นที่ต้องลีนลงไปมากกว่านี้ แต่ถ้าลีนลงไปกว่านี้ก็ได้ แต่ว่าสิ่งที่ผมต้องแลกมาก็คือ ผมต้องกินน้อยลง ผมต้อง cardio มากขึ้น ซึ่ง ผมไม่อยากทำแบบนั้นเลยนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามจนมาถึงตอนนี้ ก็หวังว่าจะมีคลิปหน้านะครับ ซึ่งใครมีคำถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะครับ ขอบคุณทุกคน สวัสดีครับ